ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux และกด gift gamepass ได้ราคาถูกนะครับ ผมขอแนะนำนี่เลยนะครับ kawiP Shop มีบริการรับเติม Robux แท้และมีบริการกด gamepass แมปต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมป Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rivals นะครับ และยังมีบริการฟาร์มแมปต่างๆอีกด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมวันนี้ผมไปครับนะวันนี้นะครับผมจะมาสรุปอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็รีวิวตัวของ Styles Loki นั่นเองนะครับเป็นสไตล์ใหม่ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาในอัปเดตนี้นะแต่ว่าตัวของ ไอ้ Flow Godspeed เนี่ยนะครับผมพยายามหาแล้วเดี๋ยวผมไว้หานอกรอบแล้วเดี๋ยวทำเป็นคลิปแยกให้แล้วกันนะครับ ในวันนี้เนี่ยจะมีรีวิวแค่ตัวของโลกิกันนะไม่รู้ว่าจะเป็นคลิปต่อกันเลยไหมถ้าผมสุ่มได้นะทุกคนคือมันสุ่มออกยากมาก นะครับโอเคเดี๋ยวไว้ว่ากันก่อนอื่นครับในอัปเดตนี้นี่มีท่าเต้นใหม่นะครับ อันนี้เป็นท่าเต้น limited นะครับก็500โล อยู่นานไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์ขึ้น ไปดีกว่านะครับแล้วก็อันนี้ของ limited ใหม่นะครับทั้งหมด4อย่างนะครับอันแรกอันนี้จะเป็นตัวของ cosmetic นั่นเองนะครับนี่ cosmetic เอ้ยเท่อยู่นะทุกคนเท่เท่เท่นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวของ emote นั่นเองนะครับ emote นี่โอ้โห มันเหมือนซูมเลยวะ <laughs> นะครับนั่นแหละนะครับแล้วอันนี้เป็นตัวของ Go Effect นั่นเองนะครับนี่ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแล้วก็เป็นตัวของ Player Card นั่นเองนะครับเป็นรูปโลกิเลยนะจูเลียนโลกินะครับ มาแล้วก็มาถึงไฮไลท์หลักกันในอัปเดตนี้แล้วนั่นเองนะครับคือตัวของโลกินั่นเองนะครับโลกิเนี่ยนะครับอยู่ในระดับ Master นั่นเองนะเป็นระดับใหม่ที่ถูกเพิ่มขึ้นมาในอัปเดตนี้นะซึ่ง ในระดับ Master เนี่ยนะครับถ้าสุ่มใน normal spin เนี่ยนะครับโอกาสออก 0.013 ถ้ารวมเรากดสีเขียวเนี่ยกด buff เนี่ยนะครับจะเป็น 0.016 นะครับก็ถ้าเป็น Lucky Spin นะ Lucky Spin นะครับย้ำว่า Lucky Spin นะครับก็ 1.3% นะครับ1เอ้ยไม่ดิ 0.13% นั่นเองครับแล้วก็ถ้าเราบวกเรากดคลิกเพิ่มโอกาสไปอีกเนี่ยนะครับจะเป็น 0.156 นะครับก็ feel ถ้าใครที่เคยเล่นแบบพวก defense อะไรเงี้ยก็สุ่ม unique นะครับ feel สุ่ม unique เลยนะครับงมเข็มในมหาสมุทรนะครับหายากมากนะครับไปนะครับเดี๋ยวจะไปเริ่มรีวิวตัวของโลกิกันก่อนเลยละกันนะครับโอเคนะเราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกกันก่อนเลยละกันนะครับอย่างแรกเนี่ยนะครับคือตัวของโลกินะครับมีตัวของ passive ด้วยนั่นเองนะครับตัวของ passive เนี่ยนะครับคือการที่ว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยทุกคนดูท่าวิ่งวิ่งไม่เหมือนตัวอื่นด้วยนะครับเห็นไหมเขาจะมีหลอดทางซ้ายนะครับเพิ่มมาอีกหลอดนึงข้างๆหลอด mana นะครับซึ่งไอหลอดตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นหลอด เขาเรียกอะไรหลอดความเร็วนะครับคือถ้าเรายิ่งวิ่งเยอะนะครับมันจะยิ่งเร็ว คือถ้ายิ่งแบบเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นปะยิ่ง stack อะยิ่ง stack มันเยอะเท่าไหร่เราจะยิ่งวิ่งเร็วเท่านั้นครับไปเดี๋ยวผมจะมาลองความเร็วให้ดูนะครับก็ เดี๋ยว อันนี้ทุกคนดู อันนี้คือผมที่หลังนะผมอยู่ที่หลังนะทุกคนดูนะ ดูดินะอันนี้คือ stack ผมเต็มวิ่งแซงโอ้ย วิ่งอันนี้คือแบบไม่ได้เปิดโฟนอะฮะโอ้ยอันนั้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นะครับ ซึ่ง stack เนี่ยหายไวมากนะครับ แล้วก็ stack เหมือนมันจะหายจากเฟรมขอบอลส่งมาหน่อย เหมือน stack มันจะหายจากการที่ว่าเราเตะบอลได้ด้วยนะเนี่ยนะครับถ้าเราเตะบอลมันก็หายแหละนะครับง้างมาวิ่งมาอย่างเงี้ยแล้วเราง้างอ๋อง้างก็หายแล้วทุกคน นะครับแล้วก็ Loki อีกอย่างหนึ่ง ถ้าถือบอลไม่เหมือนตัวอื่นโอ้โหคือ มันต้องขนาดนั้นเลยเนี่ยทุกคนดูท่าถือบอลตัวปกติ แล้วดูท่าถือบอล Loki โอ้โห นี่ไงโดนเลย โอ้ยท่า dribble ไม่เหมือนตัวอื่นด้วยดูดิ <laughs> นะครับโอเคแล้วก็อุ้ยท่าหม่งท่าโดดก็ไม่เหมือนโอ้โห แล้วก็สไลด์ใน patch ใหม่สไลด์มีการปรับด้วยนะอันนี้ผมเสริมให้นะสไลด์มันมีการปรับให้มันสามารถหันตามมุมกล้องได้แล้วนะ นับคือมันจะไม่เหมือน patch เก่าที่สไลด์เป็นทางเดียวแหละมันสามารถทำแบบนี้ได้ ฟึบแบบเนี้ยนะครับมันสามารถแบบ หักโค้งได้แล้วนั่นเองนะครับโอเค ต่อไปนะคือ skill ตัว C นั่นเองนะ skill ตัว C เนี่ยนะครับมีทั้งหมด2ชาร์จนะทุกคนแล้วก็ใช้ได้ทั้งหมด3 variant คือง่ายๆคือ skill เนี้ยโคตรโกง นะครับแค่ skill ตัว C มี3 variant แล้วก็มี passive อีกอันนี้คือผมยังไม่ได้ดู skill V กับ skill B เลยนะครับอันนี้คือผมลองแค่ C อยู่นะนะครับ skill C มีทั้งหมด3 variant นั่นเองนะครับคือ variant ที่1นะครับคือตอนที่เรามีบอลนั่นเองครับมันจะเป็นแบบนี้ นะครับอันนี้คือตอนที่เราครองบอลนะซึ่งมันใช้ได้2ชาร์จนะทุกคน เนี่ยนะครับมัน bug warp กลับอยู่นะทุกคนนะครับมันหลังอัปเดตนะ ก็ระยะเนี่ยนะครับมันเท่าเนลอีซังิเลยนะครับก็แบบนี้ นี่นะครับระยะประมาณนี้นะครับจากตรงจุดตรงกลางนะ ซึ่งใช้ได้ทั้งหมด2ชาร์จนะครับ นี่แบบนี้ มันก็ bug เลยทุกคนกดรัวไม่ได้นะครับเอาง่ายๆคือมันจะเป็นการเตะบอลไปด้านหน้าแล้วก็พุ่งไปหาลูกบอลนั่นเองนะครับแต่ว่าเห็นปะเนี่ยมันมีศัตรูล้มด้วยอันนี้ผมก็ เนี่ยเห็นไหม นะครับแล้วก็อีก
คนที่อยู่ข้างหลังจะสตัน
เหรอโอเค นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือตอนที่เราไม่ได้ครองบอลนะครับมันจะเป็นการ พุ่งเข้าไปเก็บบอลแบบนี้นั่นเองนะครับนี่ อันนี้คือตอนที่เรา off the ball นะครับก็คือ เป็นการพุ่งไปเก็บบอล นั่นเองนะครับอันนี้คือ variant แรกนะครับก็คือพุ่งผ่าน กับ variant ที่2คือ variant แรกในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือการพุ่งไปเก็บบอล off the ball กับ off the ball กับ on the ball นั่นแหละนะครับมึนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการบล็อกลูกยิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเตะโด่งปกติ เนี่ยทุกคน มันบล็อกลูกยิงได้ซึ่งมันเหมือนไอคูเลยนะ feel ให้ feel แบบไอคูเลยเนี่ยนะครับซึ่งมันไม่เหมือนไอคูอย่างหนึ่งคือไอคูมันต้องลงจนกว่าจะถึงพื้นใช่ปะแต่ว่าตัวของ Loki เนี่ยนะมันสามารถเดินได้กลางอากาศนิดนึงนะครับต่อให้มันจะนิดนึงก็เถอะ แล้วก็ไอการบล็อกลูกยิงอันนี้เนี่ยนะครับมัน สามารถบล็อกไกเซมแพ็กได้ด้วยนะ เดี๋ยวที่ไกเซมแพ็กมาให้หน่อย อันนี้เหมือนจะกดเร็วเกินเอาใหม่ ถึงปะไม่ถึง คือมันสามารถบล็อก skill ตัวของ Geyser Impact ได้ด้วยนะ เนี่ย บล็อก Geyser Impact ได้ <laughs> เนาะมันสามารถบล็อกตัวของ Geyser Impact ได้ที่เตะมาอีกแล้วเลย เนี่ยนะครับสามารถบล็อกตัวของ Geyser Impact ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวทีลองเตะอัดระยะนี้เลยก็ได้ โด่งๆนิดนึง แต่ไม่น่าบล็อก มันเหมือนมันจะบล็อกได้เลย เอฟเฟกต์แบบบล็อกได้แต่ว่าไม่น่าได้ทุกคน มันน่าจะเร็วเกินนะ Geyser Impact ระยะประชิด แต่ถ้าระยะกลางแบบเมื่อกี้ มันได้เดี๋ยวที่อีกรอบหนึ่งก็ได้ เนี่ยมันเหมือนมันรับได้แต่มันรับไม่ได้นะ นะครับ ถ้าเป็นระยะกลางรับได้ นั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ variant ที่ 3 ของ skill ตัว C นะครับคือ Steal Ball นั่นเองนะครับ ก็คือ แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเฟรมอ้าวโอเค นะครับ ก็คือมันจะเป็นการเนี่ยพุ่งไปตัดบอลอย่างนี้นั่นเองครับ ซึ่ง มันแบบว่า นั่นแหละทุกคน skill C มี3 variant นะครับ ซึ่งมัน OP เกิน โคตรเก่ง ตัวมันจะเก่งไปไหนเนี่ยนะครับ เนี่ย ดูดิ นะครับ ซึ่งระยะก็ไม่ได้แย่นะ ผมพูดตรงๆนะครับ ระยะค่อนข้างไกลเลยนะ เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการแบบ อย่างนี้ ถ้าอย่างนี้ใช่ไหมเราในเมื่อเรามี2ชาร์จใช่ปะเราสามารถเล่นกด combo แบบนี้ได้ ก็คือชนปุ๊บ เรากด C ไปเก็บต่อ โอ้โห ชิบหาย <laughs> ชิบหายทั้งเซิร์ฟแน่ๆลองคิดภาพดิทุกคน คือ เรา steal ฮะ บอล bug เลย นะครับ ก็คือลองคิดภาพนะ เรามี2ชาร์จใช่ไหม ชาร์จแรกเราใช้กับการ steal ไปแล้วแบบนี้ ปุ๊บ แล้วเรากดอีกชาร์จหนึ่งกันในการเก็บบอล โอ้โห นะครับ โอเค นะครับ มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของ skill C นะครับ โอเคครับนะ ต่อไปนะครับ คือ skill ตัว V นั่นเองนะครับ skill ตัว V เนี่ยนะครับ จะมีทั้งหมด2 variant นะครับ2 variant นะมีเยอะมากนะครับ <laughs> นะครับ เงื่อนไขในการใช้บอลเนี่ย เอ้ย เงื่อนไขในการใช้ skill นี้เนี่ยนะครับ ต้องมีบอลนะ นะครับ skill จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบกดแบบไม่มีคนนะครับ อันนี้คือ variant แบบเขาเรียกอะไร เป็น skill แรกนะครับ ก็คือแบบที่ไม่มีคนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการวิ่ง วิ่งเร็วขึ้น นิดนึงตอนเริ่มนะครับ แล้วก็ เหมือนจะวิ่งปกตินะ ที่เหลือเหมือนเป็นการพุ่งเบาๆนิดนึงนะครับ อ๋อ ก็วิ่งเร็วขึ้น นะครับ ซึ่ง ไอ้ skill ตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีศัตรูอยู่ด้านหน้า จะเป็นการพุ่งหลบ แบบนี้ เนี่ย แล้วคนที่พุ่งผ่านล้มด้วย ผมไม่ชัวร์ว่าอันเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามี4คน5คน มันจะทำหมดเลยไหม แต่ผมคิดว่าคงทำหมดนะครับ ก็คืออันนี้ขนาด2คน 1ปุ๊บ 2 โอ้โห โคตรเท่นะครับ แล้วก็ skill เนี่ยนะครับ ถ้าใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันสามารถกด skill ตัว V ได้นะครับ เป็นลูกเตะนั่นเองครับ ซึ่งไอ้ลูกเตะอันนี้เนี่ยนะครับ ผมลองแล้วก็คือความแรงมันประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมนะครับ ไม่แรง feel ให้ feel คล้ายๆกับตัวของ Geyser Impact นะ แต่ว่าไม่ได้แรงเท่า Geyser Impact นั่นเองนะครับ คือเนี่ยลูกยิงมันจะไหนเห็นปะแบบเตะไปยาวๆ แล้วก็ย้อยลงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับมันจะเหมือน Geyser Impact เลย แต่ว่าไม่แรงเท่า Geyser Impact ผมลองกันแล้วนะครับ นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับเลี้ยงฟึบฟึบโอ้โหเรือล้มด้วยนะ เดี๋ยวนะ มันซ้ำคนเดิมได้ไหมอยากรู้ อ้าว bug เลยอันหนึ่งเดี๋ยวพี่กดใส่ทีแล้วเดี๋ยวพี่วิ่งกลับมา ไม่ได้นะครับ ก็คือใช้ได้คนหนึ่งต่อหนึ่งเขาเรียกอะไร move นะครับโอ้โหนะครับ โคตรเท่แล้วโคตรโกงนะครับ โอเค เดี๋ยวจะไป skill ตัว B กันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับนะ ต่อไปคือ skill ตัว B นั่นเองนะครับ skill ตัว B เนี่ยนะครับ จะเป็น skill buff นะ buff ตัวละครเรา buff โอเคนะครับ skill ตัว B เนี่ยนะครับ หลังจากเรากดไปนะครับ มันจะเป็นนี่ Gear Surge Activate นะครับ ก็คือมีเวลา 20 วินะครับ หลังจากเราเปิด skill นี้ไปนะครับ skill นี้เนี่ยนะครับ มันคือเขาเรียกอะไร มันจะเป็น feel แบบว่าการ buff ความเร็วให้แก่ตัวของโลกินั่นเองนะครับ ก็คือ buff ตอนนี้มัน buff ความเร็วเลยอยู่นะครับ ซึ่งการ buff ความเร็วอันนี้เนี่ยนะครับ มันส่งผลต่อ skill อื่นๆ ที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็น skill ตัว C อันนี้คือ skill ตัว C แบบปกติใช่ไหมทุกคน อ่ะทุกคนจำได้เนาะนะครับ อ่ะนะครับ หลังจากเราเปิดตัวของเกียร์นะครับ เปิด skill ตัว B นะครับ ทุกคนดูเนี่ย skill ตัว C ทุกคนดู <gasps> โคตรเร็วบวกไกลขึ้น นั่นเองนะครับ อันนี้คือ skill ตัว C ในแบบแรกนะ อันนี้คือนี่นะครับ เอ๊ะ เหมือนระยะเท่าเดิมดิ อ๋อ มันแค่เพิ่มความเร็ว ขอโทษดินะครับ skill ตัว C เอ๊ะแต่มันดูเหมือนมันไกลขึ้นเลย อาจจะเพราะมันเร็วมากจนรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ก็คือ skill ตัว B เนี่ยนะครับ ถ้า combo กับตัว C นะครับ มันจะเป็นการพุ่งไปแบบพุ่งเลยอะนะครับ มันแทบจะแบบถึงเลยนะ ดูดินะครับ แล้วก็เก็บบอลก็เหมือนกัน ทุกคน อ้าว อันนี้ bug อันนี้ bug effect ละเออเออเออเดินไม่ได้ โอเค นะครับ ฟึบ เห็นปะนะครับ มันจะเร็วขึ้นมากๆนะครับสำหรับตัวของเกียร์นะ โอ้โห ทุกคน โกงว่ะนะครับ เนี่ย ดูดิ มันแทบจะถึงบอลเลยดูดิ จับบอลแบบ แทบจะโดนบอลเลย แต่ตัดบอลใช้ไม่ได้นะครับ skill มันได้แค่2 variant นะ variant off the ball ก็ดูดิ ดูความเร็วดิทุกคน อันนี้คือ combo คู่ skill ตัว B นั่นเองนะครับแบบ แป๊บนึงรอเกียร์หมด อ้าว bug เลย อันนี้คือเปิดเกียร์อยู่หรือเปล่า ไม่ได้เปิด bug นะครับเดี๋ยวรอมันหายนะครับ แล้วก็นั่นแหละนะครับ คือถ้าเป็น skill ตัว C นะครับ มันจะลบเอฟเฟกต์ออกไปเลย มันจะเร็วมากๆนะ มันจะเร็วขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ เอฟเฟกต์มันจะหายไปเลยนะ มันจะไม่มีแบบว่า เนี่ย มันจะไม่มีแบบ เดี๋ยวนะ อันนี้มัน bug นะครับ เห็นปะว่าอันเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น skill ตัว C แบบปกติ มันจะเตะก่อน มันจะมีแอนิเมชันนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะใช้เลย เห็นปะอันนี้คือไม่มีแอนิเมชันเตะบอลก่อนเลยนะ อันนี้คือพุ่งไปพร้อมบอลเลยนะครับ โอ้โห โคตรโกงนะครับเนี่ย เก็บบอลก็เหมือนกันนะ เห็นปะนะครับ มันจะลบแอนิเมชันในการพุ่งไปเก็บ นั่นเองนะ โกงจังวะ <laughs> นะครับ แล้วก็ตัวของ skill ไอ B เนี่ยนะครับ มันสามารถ combo กับตัวของ skill V ต่อได้นะ นะครับ โอ้โห มันจะโกงไปไหนนะครับ skill ตัว V นะครับ อันนี้คือแบบปกติใช่ไหมนะครับ มันจะเพิ่มระยะของ skill ตัว V นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ คือถ้าเราเปิดเกียร์ไปเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่มระยะของ skill ตัว B เอ้ยตัว V นะครับ เนี่ย มันจะ โอ้โหไกลอยู่นะ เห็นชัดอยู่นะ นะครับ ดูดิ เพิ่มระยะนะครับ โอ้โห ตัวมันจะโคตรโกงไปไหน แล้วก็นอกจากเพิ่มระยะของการพุ่งผ่านแล้วเนี่ย skill ตัวช็อตที่มันใช้ต่อกันเนี่ยนะครับ มันสามารถ buff ได้อีกนะครับ ซึ่งในการ buff เนี่ยนะครับ มันคือมันจะ buff อันนี้มันจะไม่มีแอนิเมชันแล้ว แล้วมันก็จะยิงลูกเร็วขึ้นไปอีก โอ้ เนี่ย อันนี้คือเห็นปะอันนี้มันยังพอมีง้างใช่ไหม แต่ถ้าเราสมมุติเราเปิดเกียร์นะทุกคน นะครับ แล้วเรากด V ฟึบ ฟึบ เนี่ยเห็นปะมันเตะเลยนะครับ แล้วก็ลูกจะเร็วขึ้น นั่นเองนะครับ โอ้โห คือรีวิวคลิปนี้ผมอยากรีวิวให้มันละเอียดนะครับ มันเลยอาจจะนานนิดนึงนะครับ ต่อไปเราจะไปตัวของ Awakening กันต่อเลยละกันนะครับ โอเคนะ ต่อไปเราจะมารีวิวตัวของ ulti กันต่อเลยละกันนะครับ คือผมพูดตรงๆนะ ตอนนี้นะครับ คือผมลองกันทุก skill ของ ulti แหละ แม่ง OP แบบ เกินอะ
Is this okay?
เนี่ย Loki boost ใหม่ ตอนแรกอะนะครับ แต่นี่ Impact Frame นี่นะครับ มาเริ่มกันที่ skill แรกกันก่อนเลยละกันนะครับ skill แรกเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่าระยะทุกคนดู เชดเค แม่งแบบ กล่อง skill แม่งถึงอ่ะ ถึงโกอ่ะ เอาทุกคนดูหนึ่ง สอง อันนี้มัน bug แบบตัวเหมือนมัน bug อยู่นะอ่ะถ้าเรายืนกลางสนามใช่ปะเรากดครั้งที่หนึ่ง ถึงนี่นะครับ แล้วเรากดครั้งที่สองถึงนี่ อ่ะก็ สอง skill ถึงโกแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่ยูกิมิยะเก่าเลยนะ feel เนี้ยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคือ skill ตัว V นั่นเองนะครับ skill ตัว V เนี่ยนะครับในการใช้เดี๋ยว ทำไมระยะมันไกลจังอะ แป๊บนึงอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมกดเล่นๆเมื่อกี้ คือปกติเนี่ยนะครับ คืออ้าว skill เปลี่ยนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับคือ skill ตัว V เมื่อกี้นะครับมันเป็น skill ที่ต้องใช้ในการ steal บอลจากฝั่งตรงข้าม นั่นเองนะครับ ก็คือบอลต้องอยู่กับฝั่งตรงข้ามถึงจะใช้งานได้นะ แต่เมื่อกี้ระยะมันไกลมากนะ นะครับ คือเดี๋ยวผม give Awakening ตัวเองใหม่ ไม่คือเมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะไม่โดนทุกคนนั่นนึง ทำไมมันไกลขนาดนั้นนะ นะครับมันเป็น skill ที่บอลต้องอยู่กับฝั่งตรงข้ามนะ
Is this okay? At a distance, you've got nothing but weak spots.
นี่ โคตรเท่อะ นี่นะครับ skill ตัว V เห็นปะนะครับ มันต้องบอกว่ามันเราห้ามมีบอล นะครับ ก็คือเนี่ยนะถ้าบอลอยู่ เนี่ยบอลต้องอยู่กับฝั่งตรงข้ามที่ถือบอลอยู่ อ๋อเนี่ยระยะอ่ะเดี๋ยวผมลองนะ เฟรมนิ่งๆเฟรมนิ่งๆ เอ้าทำไมเมื่อกี้มันไกลจังอะ อ่ะระยะประมาณเมื่อกี้นะทุกคนนับมันก็คือการเหมือนไปตัดลูกยิงของฝั่งตรงข้าม บังคับฝั่งตรงข้ามยิงแล้วก็ตัดนะครับนี่ too slow too slow นะครับหลังจากใช้ skill นั้นเสร็จนะครับ skill จะถูกเปลี่ยนเป็น skill ตัว V เป็น Gear Third นั่นเองนะครับซึ่ง Gear Third ทุกคนแล้วดู skill C มาระยะอย่างนี้ทุกคนดูโอ้ โอ้ นับหนึ่งอ้าวเดี๋ยว คือทุกคนดูระยะดิ อ่ะ ดูดิ นับคือ Gear Third บวกกับไอ้ skill C แบบใหม่อ่ะโอ้โห สุดๆ โคตรโกง แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวน่าจะต้องรอบหน้านะครับเนี่ยทุกคนดูระยะ นับคือมัน remove animation ไปเลยอ่ะ get ใช่ไหมแล้วคือแบบมันเร็วมากและระยะมันไกลมากแล้วมัน remove animation ไปเลยอ่ะ คือแบบ โคตรเกรียนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ skill มันมีความลับอีกอย่างหนึ่งด้วยนะ
Is this okay? At a distance, you've got nothing but weak spots.
โอ้โห นะครับคือ skill มันมีความลับอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยนะครับ skill ตัว V มัน ตัดลูกจากฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็น skill Gear Third นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ skill วิ่ง 2 ครั้งนะครับ ตอนที่เราเปิด Gear Third อยู่นะ เราสามารถกด C ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยิงลูกยิงได้ โอ้โห move มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนับ mechanic โคตรเยอะเนี่ยนะครับ เราสามารถหลังจากที่เรากดชาร์จ2ชาร์จไปนะครับของตัว ไอเราต้องเปิด Gear Third นะครับเงื่อนไขคือเราต้องเปิด Gear Third นับ1 2เนี่ยครับเราสามารถกด C ซ้ำได้ในการยิงลูกยิง นั่นเองครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคือ skill ตัว B นั่นเองนะครับ skill ตัว B นะครับจะใช้ในการลูกยิงนะ นะครับนี่ นี่ วิ่งไปตัดลูกบอลโอ้โหวิ่งตามบอลโคตรเท่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ นี่ Geyser Impact ก็ไม่ได้เร็วนี่ไงโอ้โห Geyser Impact โคตรช้านะมันจะเป็น skill feel แบบเคลียร์ลูกมากกว่านะทุกคนมันไม่ใช่แบบหลังจากเราใช้ไปมันจะบอลจะเข้าตัวเรานะมันจะเป็นการเคลียร์ลูกนะนับมันจะแบบเตะบอลออกไป เตะไกลมากเมื่อกี้ นะครับซึ่งไอ้ skill เมื่อกี้ ใช้กัน Geyser Impact ได้นับเหมือนในเนื้อเรื่องเลย
Is this okay? At a distance, you've got Nothing but weak spots.
เดี๋ยวให้เฟรมใช้ Geyser Impact มาหาผมนะ นี่ วิ่งตาม Geyser Impact เหมือนในเรื่องอ่ะแม่งทำวันนี้โคตรเท่นะผมโคตรชอบเลย นี่ Geyser Impact แบบ is too slow ช้านะนี่ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะ bug อยู่นะ ไอ้ที่แบบเห็นแอนิเมชันไม่เต็มๆแบบมันมีไอ้ด้านล่างไอ้หลอดเนี่ยผมก็เห็นแอบแล้วมันแอบขัดหูขัดตาเลยนะครับ นั่นแหละนะโอเค มีประมาณนี้นะสำหรับตัวของโลกินั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ แม่งโคตรโกง ผมไม่รู้จะหาคำมาสาธยายยังไงอ่ะ คือมันเก่งเกินอ่ะทุกคน คือแบบเจอในเซิร์ฟธรรมดาออกหนีอ่ะโอ้โหแล้วคนออกหนีกันหมดอ่ะนะครับ คือ เก่งเกินไป นะครับ คือโคตรโกง นะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันมีตัวของโฟด้วยนะครับ คือผมรู้ด้วยว่าโฟของไอ้ Godspeed เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ แบบผมไปอ่านมาแล้วนะครับ มันเพิ่มนิดเดียวทุกคนไม่เยอะนะครับ Godspeed ก็ไม่กี่อย่างมานะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะครับ มาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับ ก็คือยิงแรงขึ้น รี mana เร็วขึ้น ลดการใช้พลังงานไอ้ลดการใช้ mana นั่นแหละนะครับ แล้วก็ reduce cooldown skill นะครับ แล้วก็ passive ของโลกินะครับ speed เพิ่มขึ้นได้อีกเอาง่ายๆคือมันจะวิ่งเร็วแบบความเร็วความขีดจำกัดของความเร็วเนี่ยนะครับ จะถูกเพิ่มขึ้นไปอีก ก็คือวิ่งเร็วได้เร็วขึ้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็ไอหลอดมันอ่ะจะขึ้นเร็วขึ้นด้วยนะครับ ก็คือการเก็บหลอด speed ของโลกิเนี่ยนะครับ จะเก็บได้เร็วขึ้น นะครับ แล้วก็การ steal นะครับได้นานขึ้น แล้วก็เพิ่ม hitbox ในการ steal อย่างมากด้วยนะครับ ก็คือใหญ่เพิ่ม hitbox ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ลด cooldown ของการ steal เอาง่ายๆก็คือไม่เยอะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมนับนะ1 2 3 4 5 6 7แป๊บนึงนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างทุกคนไม่เยอะ ก็แห่แล้ว นะครับโฟบวกพลัง9อย่าง เฮ้ย อันนี้ Ultra Instinct หรือเปล่า ผมบอกเลยนะทุกคนใครได้โฟของ Godspeed หรือว่าได้โลกิคือผมว่ามัน OP แบบ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดอ่ะ มัน OP เกินอ่ะ ทุกอย่างอ่ะนะผมว่ามันจะเกมจะระเบิดหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็นะประมาณนี้นะสำหรับตัวของโฟแล้วก็ตัวของ สไตล์นั่นเองนะครับ คือโฟเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิวแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปผมยังสุ่มไม่ได้นะครับ แค่โลกิเนี่ยนะครับผมสุ่มเกือบ 20 นาที นะครับเพราะว่ามันต้องกดแบบเนี่ยมันต้องกดขึ้นลงขึ้นลงนะ มันไม่ได้เหมือนไอ้ Blue Lock ไอ้ Basketball Zero ที่มันแบบกด lucky spin อย่างเดียวแล้วมันกด skip ได้เลยอะมันแบบเห็นป่ะว่าเกมนี้มันแบบ มันต้องกดตรงเนี้ย lucky spin แล้วเราก็ต้องกดด้านล่างเพื่อกด skip เราไม่สามารถกดสแปมตรง lucky spin ได้ต้องมันแบบ ผมจะเปิดตัวคลิกมันก็กลัวแบบมันลั่นอ่ะทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวสุ่มให้ดูนิดหน่อย โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มีตัวของโค้ดกันแล้วนะมาถึงเวลาช่วงสำคัญที่สุดนะโอ้โหสิ่งที่คนชอบมากๆนะครับ มานะครับโค้ดมีทั้งหมด 2 โค้ดนั่นเองนะครับ โค้ดแรกนะครับคือตัวของจูเลียนโลกิแล้วก็อัศเจรีย้ำนะครับ ตัวของอัศเจรีห้ามลืมกันนะเครื่องหมายตกใจนะครับไป โป๊ะนะครับได้ 720 cash boost แล้วก็ 5 เมื่อกี้5 lucky หรือเปล่า สักอย่างหนึ่งนะครับ โอเคนะครับต่อไปคือ Master และเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะได้ตัวของ5 Lucky Spin ตัวของ Style แล้วก็ตัวของ Flow นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ มีประมาณนี้นะครับ buff เงินคูณ 2 12 ชั่วโมงนะครับฟาร์มเงินกันมันแน่นอน นะครับนั่นแหละนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับ คลิปนี้ผมพูดตรงๆว่ามันโกงเกิน ใครคิดเห็นอะไรยังไงกันก็ มาแชร์กันในคอมเมนต์ได้ละกันนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามัน OP เกินไปทั้งคู่เลยนะครับ ไม่รู้จะโดน nerf ยังไงนะครับ โดนแหละ โดนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าถ้าอย่างนี้เกมน่าจะระเบิดก่อนนะครับ ตัวเดียวแบบมาตัวเดียวเสียวทั้งซอยนะครับ โอเคนะเอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้นะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้มากเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ